ครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่ชอบเล่นเรือนะครับวันนี้ผมก็มีเรือหนึ่งลำมาเสนอนะครับก็คือเรือสิบสองฟุตนะครับ เรือสิบสองฟุตเป็นเรือไฟเบอร์นะครับท้องวีนะครับ ตัวนี้จะเป็นหาง หางยี่สิบเอ็ดนิ้วเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหางใช้หางเครื่องหางยาวนะครับลงตัวพอดีเป๊ะ เหมาะกับเครื่องตั้งแต่สิบห้าแรงถึงสามสิบแรงนะครับ ตัวนี้ก็จะมีห้องเก็บของด้านหลังครับสองห้อง ห้องใหญ่อยู่นะครับอันนี้ นะจะเป็นสองห้องนะครับ สองห้องใหญ่ๆนะครับตัวนี้จะเป็นโมชั้นครึ่งนะครับ นะฮะตัวนี้จะเป็นโมชั้นครึ่งสิบสองฟุตเต็มนะครับ จากด้านข้างนะครับ จากด้านข้างนี่สูงห้าสิบเซนนะครับ สูงห้าสิบเซนนะครับอันนี้ก็จะลุยขึ้นได้ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับ เหมาะมากครับตอนนี้จะเป็นโมชั้นครึ่ง นะครับท้องเรือหนาไฟเบอร์ห้าชั้นมีใยสารนะครับ ด้านข้างจะไฟเบอร์หนาสี่ชั้นนะครับมีใยสารเหมือนกันด้านบนก็จะเป็นไฟเบอร์ใช้ไฟเบอร์หนาสี่ชั้นนะครับ นะฮะ ชั้นแรกก็จะเป็น ไฟเบอร์เบอร์สามร้อยนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเบอร์สี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยแล้วก็ใยสารหนึ่งชั้นนะครับ ตัวนี้จะ transom หลังนี้จะเป็นไม้เต็มนะครับ เราจะอัดเต็มร่องเลยนะครับ ตัวนี้ราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พร้อมทำสีนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เจ็ด หก หนึ่ง หก นะครับ มีคำถามอะไรก็ฝากไว้ข้างใต้นะครับใต้ YouTube ได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ